งานมหกรรมวิชาการ ศิลปวัฒนธรรม สองทศวรรษ วิทยาลัยชุมชนภาคใต้ ประจำปี 2565 วิทยาลัยชุมชนนราธิวาส ขอเชิญเข้าร่วมงานมหกรรมวิชาการ ศิลปวัฒนธรรม สองทศวรรษ วิทยาลัยชุมชนภาคใต้ ประจำปี 2565 ในวันที่ 26 ถึง 27 มีนาคม 2565 พบกับกิจกรรมต่างๆ มากมายประกอบด้วย 1. การแข่งขันทักษะทางวิชาการของนักศึกษาอนุปริญญา นักศึกษาวิทยาลัยชุมชน 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ 2. การแข่งขันและการแสดงทางศิลปะวัฒนธรรมสร้างสรรค์ วิทยาลัยชุมชน 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ 3. นิทรรศการชุมชนสร้างสรรค์จังหวัดชายแดนภาคใต้ และพบกับการบรรยายพิเศษในเรื่องบทบาทวิทยาลัยชุมชนในการพัฒนาสังคมและเศรษฐกิจภาคใต้ อย่าลืมมาพบกันในวันที่ 26 ถึง 27 มีนาคมนี้นะครับ ที่วิทยาลัยชุมชนนราธิวาส แล้วพบกันครับ